โอเคค่ะ
อ่ะวันนี้ได้มาดูแบบว่าอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ของสายน้ำเป็นยังไงบ้าง
โห
สวยมาก
คือ สวยมากแล้วบ้านเราชอบดูมากโชว์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนี้พอเราได้มารู้สึกเป็นเกียรติมากเลยเพราะมันเป็นแบบ หนึ่งงานที่แบบยิ่งใหญ่มากแล้วก็คิดว่าเป็นแบบหนึ่งจุดที่แบบจะเป็นที่ที่ไว้รับแขกบ้านแขกเมืองได้อย่างดีเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบสวยจริงๆขอบคุณที่เชิญเรามางานในวันนี้มากๆนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะมาดูกันเยอะๆแล้วก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะมีจนถึงวันที่
ใช่ครับ
28 กุมภาพันธ์นะคะมากันเยอะๆเลยที่ไอคอนสยามค่ะ
สวยไหมคะเบาๆค่ะ
สวยไหมคะลูก
สวยไหมคะลูกสวยไหมคะ
สวยไหม
สวยค่ะ
วันหนึ่งมีกี่รอบคะ
พี่อะสวยไหม
วันหนึ่งมีกี่รอบคะชุก3 รอบมี 3รอบมีรอบ
วัน สามรอบนะครับ
6:30 2 ทุ่มแล้วก็3 ทุ่มค่ะ
3 ทุ่มนะครับ
สวยมากไหม
มากัน สวยมากไหมคะบอกโอเค
พี่อะสวยมากไหม
อุ้ย
พี่เขาสวยไหมคะลูก
ไหนทำเยี่ยมสิคะทำมือเยี่ยมสิลูกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสวยจริง
อ่าสวย
อ่ะบี้นะคะเป็นไงบ้างวันนี้ออกงานพร้อมลูกพร้อมเมีย
สวยจริง
ในรอบนานเหมือนกันนะ
นานมากครับก็ไม่ได้ออกงานที่ไทยนานแล้วเหมือนกันครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นเกียรติมากๆขอบคุณทางไอคอนสยามที่เชิญครอบครัวเรามาแต่วันนี้ก็ตัวเล็กก็แบบ
ค่ะเหมือนรอบ
งอแงนิดๆ
เหมือนรอบนี้ได้อยู่ไทยนานเหมือนกันนะสำหรับบี้
<laughs> นานครับเดี๋ยวผมจะกลับอีกทีคือประมาณมีนาครับ
อืม
ครับ
เรียกว่าโกยความสุขเต็มที่เลย
รอบนี้กลับมานานมากช่วงนี้เขาเปิดเทอมพอดีก็รู้สึกโชคดีแล้วก็อยากอยู่กับเขาเยอะๆครับ
บรรยากาศเวลาไปส่งลูกที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้าง
เขาน้ำตาทุกวันลูก
ลูกไม่ร้อง
มีร้องไห้นิดๆทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเวลากลับรับกลับก็ยิ้มร่าเริงอะไรเงี้ยแต่นางก็จะมีแต่ก็น้อยลงร้องไห้น้อยลงอะไรเงี้ยก็สนุกดีค่ะ
เล่าถึงวันแรกนิดนึงค่ะที่ต้องไปส่งลูกค่ะที่โรงเรียน
บ้าน บายเลย
วันแรกตื่นเต้นมากเนาะวันแรกเราตื่นเต้นกันมากแล้วก็เตรียมทุกอย่างอย่างดีแล้วก็
วันแรกตื่นเต้นมากเลย
ลุ้นว่าเขาเวลาเขาเข้าเรียนเข้าห้องเรียนแล้วเขาจะ มีกิริยายังไงอะไรอย่างเงี้ยก็
แต่วันแรกเขาไม่ร้องนะแต่ว่า
วันแรกไม่ร้องวันแรกเขาเหมือนไม่ยัง
ไม่รู้ตัว
ไม่ค่อยรู้ว่าตัวเองมาทำอะไรที่นี่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
เหมือน เวลาคนเราจะรู้ตัวอีกที3 วันอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนกันผ่านไป3 วันเงี้ยถึงจะรู้ตัวว่าฉันมาทำอะไรที่นี่อ่ะดีเลย
คือดีเลย
เออ
แต่ว่าก็คือเขาชอบโรงเรียนแล้วก็แบบว่าแค่คิดถึงเราอะไรเงี้ยพอเราบอกว่าเอ้ยไม่ไปไม่ไปไหมเขาบอกไม่เอาจะไปอะไรเงี้ยแต่ก็บอกว่าคิดถึงแม่
คุณครูรายงานว่า
คุณครูรายงานยังไงบ้างเวลาอยู่โรงเรียน
ครูก็บอกดีเขาก็พูดเก่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแต่ติดครูตลอดอะไรเงี้ยครูก็จะบอกว่าไปไหนก็เขาจะตามครูตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนหมา
ครับ
เป็นแกนนำ
ต้องขออยู่ใกล้ๆดมกลิ่นอย่างเงี้ยตลอดเงี้ย
เป็นแกนนำเพื่อนๆยังไงไหมคะในห้องแอบค่ะ
เดี๋ยวรอนะคะเดี๋ยวเอาอีกนะคะถือไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวแม่พาไปเอานะคะแม่พาไปเอานะอยู่ในห้องอะค่ะก็ไม่อะค่ะก็ปกติแต่ว่าแบบเขาก็ยังเป็นแทบจะเป็นคนเดียวมั้งที่ร้องไห้อยู่อะเพื่อนๆก็แบบทุกครั้งพอเป่าไปตอนเช้าแบบแม่เพื่อนอ่านมาแบบ
เดี๋ยวรอนะครับ แล้วเพื่อนเพื่อนดีมากแล้วแบบเปาเออเพื่อนแบบ ร้องอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
ไหนตอนเช้าไปโรงเรียนร้องไห้ไงคะลูกร้องไง
ร้องไห้ยังไงครับ
ร้องไง ร้องไหม แอ แล้วแม่บอกว่าถ้าไม่ร้องแม่จะพาไปไหน
อ๋อไม่ดึงเลย เอาไปไหนครับ
ไปไหนนะ
ไปสำเพ็ง
สำเพ็งถ้าไม่ร้องไห้แม่จะพาไปสำเพ็ง
ไปซื้อของเล่นไปซื้อของเล่น
ไปซื้อของเล่นที่สำเพ็ง
เปามีเพื่อนไหมที่โรงเรียน
มีไหมคะ
ชื่ออะไรบ้างคะไหนเอามาก่อน
พูดพอๆสิคะมีไหมคะ
มีชื่อ
มีใครบ้างช้าๆช้าๆพูดช้าๆมีเพื่อนชื่ออะไรบ้าง
อะไรบ้างชื่ออะไรบ้างครับ
Your friend อะ ชื่ออะไรนะ มอนอะไรนะ มอนอะไรนะเปา มอลลี่
มอลลี่แล้วใครอีกครับ
มอลลี่ไออุ่น
อ่า
แล้วใครอีกนะมีกี่คนเพื่อนมีกี่คนชูมือสิคะ
คนเดียว
อ้าวกี่คน5 คนอ๋อไม่
และกิฟเราแบบเราตัวติดลูกมาโดยตลอดแต่วันหนึ่งลูก
ไปโรงเรียนละ
เราเป็นยังไง
เริ่มไปมีชีวิต
กิ๊บเหรอ โห
เราดราม่าแค่ไหน
เขานะ
ได้เดี๋ยว
เออ
คือมันก็มีช่วงที่เขาแบบร้องไห้ช่วงเบาๆร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแล้วกิ๊บก็มีแบบ
ได้
ถามเขาว่าเอ้ยอยากกลับบ้านไหมอะไรเงี้ยแต่เปาเขาอยากไปโรงเรียนนะครับเขาก็เลยแบบไม่กลับอะไรแต่ว่าช่วงที่แบบต้องให้คุณครูแบบ
ได้แป๊บนึงนะคะ ใช่ปะ
ดึงไปอะไรอย่างเงี้ยเขาแอบหันมาแบบน้ำตาคลอคอไปอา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  แล้ววันที่ตอนไปรับเนี่ยเป็นคู่ที่ไปเร็วที่สุดนะครับเขาเลิกเรียนบ่าย 2:30เราถึงได้บ่ายโมงครึ่งแล้วพี่บอกทำไมมาเร็วอ่ะพี่บอกฉันต้องเป็นคุณแม่ที่มาคนแรกรับเขาคนแรกอะไร
คือเราสัญญากับเขาไว้ว่าถ้าเลิกเรียนปุ๊บเราจะเป็นคนแรกที่วิ่งเข้าไปให้เขาเห็นหน้าเพื่อให้เขาแบบไว้ใจว่าแบบเราไม่ได้เอามาทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบโอเคอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องพยายามแบบอยู่หน้าห้องเงี้ยเราเตรียมตัวเงี้ยแล้วพอแบบมีเด็กออกมาปุ๊บเราแบบ
วิ่งเลย
วิ่งไปเพื่อแบบให้ถึงคนแรกแบบผู้ปกครองคนหนึ่งก็ขำอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเราตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อย่างคราวนี้บี้กลับมาอยู่นานเราวางแผนไปไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวเราต้องไปไต้หวันค่ะเนี่ยจากงานเนี้ยเดี๋ยวต้นเดือนเราก็ไปไต้หวันละตรุษจีนไปประมาณครึ่งเดือนแล้วก็พาเปาไปทำธุระเรื่องพาสปอร์ตอะไรให้เสร็จอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาแล้วบี้ก็แป๊บเดียวบี้ก็น่าจะไปจีน
ครับตรุษจีนครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครบรอบแต่งงาน3 ปีด้วยเป็นยังไงบ้างแล้วอยู่ฉลองครบหลายอย่างเลยนะรอบ
จริงๆเรายังไม่ได้นับเนาะอันนี้ก็
จริงๆเรานับกันคือ6มีนาครับแต่ว่าโบสถ์
ที่แต่งวันงานบวช
งานแต่งที่โบสถ์เราแต่งก่อนนะครับทุกคนก็จะอวยพรตามปกติแต่จริงๆที่เรานับกันคือ6มีนา
อ่า
เป็นวันครบรอบที่ปกติมากเพราะว่าอยู่ด้วยกันคือแค่รู้สึกว่าอยู่ด้วยกันก็มีความสุขที่สุดแล้วไม่มีอะไรที่แบบได้ทำพิเศษเพราะมัวแต่ยุ่งรับลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าเดี๋ยวค่อยไปฉลองตอน6 มีนา
หลายคนแซวบัตรของบี้
ฮะทำไมฮะ
บอกว่าเหมือนไปจะไปบอยแบนด์ออดิชั่นอะไร
โอ้
โอ้วันที่เขาส่งมาว่ารูปผู้ปกครองเนี่ยรูปอะไรฮะเลือกนานมากไม่รู้จะเลือกรูปสุดท้ายก็เลือกรูปแบบ
ไม่ตอนแรกนางจะเลือกรูปไงปะ
เท่ไว้ก่อน
กัดนิ้วที่บอกเฮ้ยบัตรนักเรียน
ตอนแรกจะเลือกรูปนี้
บัตรรับนักเรียนเฮ้ยใจเย็นกัดนิ้วกัดนิ้วแบบเฮ้ยมันเกินไปนางก็พยายามเลือกนะบอกอยากให้ดูหล่อที่สุดเพราะว่าสภาพในตอนเช้ามันแบบแย่มากอะเราก็แบบ
รอไว้ก่อนรอไว้ก่อน
ให้หล่อไว้ก่อน
พอลูกไปโรงเรียนเราเริ่มรู้สึกว่าเขาโต ขึ้นแบบเร็วยังไงบ้างไหม
คือโตขึ้นจะเห็นการพัฒนาของเขาเร็วขึ้นมากกว่าครับเพราะว่าเขาก็เข้าไปอีกสังคมหนึ่งเนาะแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนมีคุณครูเขาไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลาแล้วทีนี้ก็จะ มีการพัฒนากลับมาทุกครั้งก็จะมีอะไรใหม่ๆให้เราเซอร์ไพรส์ตลอดครับ
โอเคนะขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะพี่ๆด้วย
ขออนุญาต
เขาคืนพี่เขาด้วยลูก
ถาม
ได้ค่ะ
นิดนึงเรื่องที่บอกว่ามันมีที่คุณแมทนะคะเข้าไปแบบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องแบบน้องหน้าหวานอะไรอย่างเงี้ยคน
ค่ะ
เอ้ย
ก็มองว่าแบบไปแขวะทาง
อ๋อ
แอฟเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคืออันนั้นน่ะกิ๊บไม่ได้เห็นนะกิ๊บไม่ได้เข้าไปดูซ้ำนะว่าแบบมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามารู้ตอนหลังที่มีคนบอกอะไรเงี้ยแต่เราก็
เปล่ารอบ
ไม่รู้จะทำยังไงอะไม่รู้จะห้ามใครได้แต่เราคิดว่าคงไม่ใช่เพราะว่าแบบก็เพื่อนก็คงแซวกันปกติอะไรเงี้ยคงไม่ได้ไปโยงถึงใครอะไรอย่างเงี้ยส่วนเรื่องอะไรของเขากิ๊บก็แบบไม่เคยถามถึงอะกิ๊บก็เลยแบบไม่ยุ่งดีกว่าแล้วกิ๊บก็ไม่ได้ลบหรือปิดคอมเมนต์อะไรไปเพราะว่ามันเป็นรูปเกี่ยวกับเปาอะมันน่าจะไม่ได้เกี่ยวกับใครอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เราทราบไหมว่าแบบมีคนเข้าไปถล่มไอจีเขาอะไรอย่างเงี้ย
กิ๊บไม่รู้ คือตอนแรกกิ๊บไม่ได้ดูแล้วไม่ได้ย้อนคือกิ๊บเป็นคนโพสต์แล้ว ไปเลย ไปต่อเลย เพราะวันนึงโพสต์รูปประมาณ 18 ล้านรูป ก็จะไม่ได้ย้อนกลับไปดู แล้วบางทีคอมเมนต์เราอะไอจีเราคอมเมนต์เยอะ บางทีเราก็ไม่ได้เปิดกลับไปดูอะไรอย่างเงี้ย แต่มารู้ตอนหลังมีคนมาบอก แต่เราก็แบบ ทำอะไรไม่ได้ ก็เปิดรับทุกความคิดเห็นนะคะ ก็ไม่มีอะไรแต่คิดว่าไม่น่าจะมีอะไร
ขอบคุณค่ะ